สี่เดือนห้าเดือนอ๋อ เอาวัฒนาบุญใจเลยเลยท่านนะ ชอบไหมเป็นพระ <laughs> ทำไมถึงอยากบวชอ่ะ เบื่อ ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยรีบเบื่อไปไหน <laughs> รักษาไว้นะ เพศเนี่ย ของ เกิดขึ้นกับใครได้ยาก ขอบใจลูก ไม่ได้ยาก เพราะคนครองแล้วลงอเวจีซะก็เยอะ ที่ครองแล้ว แล้วรู้สึกว่าทำให้ตัวเองมีความสุขเหมือนพระอริยะก็มีน้อย ผ้ากาสาวพัสเนี่ยนะ เป็นเป็นเป็นผ้าของพระอรหันต์ คนครองใจไม่ถึงด้วยใจไม่ตั้งใจถึงความเป็นอรหันต์รักษาผ้าไม่ได้ ผ้าก็จะไป กลายเป็นกาลกินี กับคนใส่ หมายถึงว่ายิ่งใส่นานวันเท่าไหร่ก็ยิ่งจิตใจ ตกต่ำตกต่ำมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อนทุกวันทุกวัน ของอะไรเป็น เป็นของคู่กันแล้วเรียกคู่บารมี ผ้ากาสาวพัสเนี่ยเป็นของคู่บารมีของคนที่เขาถือบวชมานาน มันถึงจะใส่กันแล้วขึ้น ใช่ไหมให้คุณ แต่เราอยากเราอยากไปแต่งอย่างเขาแต่เราไม่มีใจเป็นนักบวชมาก่อนเนี่ย ใส่ได้ไม่นานหรอก มันจะกลายเป็นกาลกินีกัน ของดีนะของดีกลับให้โทษไม่ให้คุณ ร้อน จิตใจร้อนกระสับกระส่าย งั้นคนที่จะรักษาผ้าผืนนี้ไว้ได้จะต้องทรงพระวินัยสมบูรณ์ นะคุณนะ พระวินัยเป็นหัวใจของผ้า แล้วถ้าพระวินัยเราเสื่อมถอยลงไปเมื่อไหร่ผ้าจะเป็นโทษกับคนใส่ทันที เพราะผ้าอย่างเงี้ยอย่าว่าแต่พ่อแม่เรากราบเลย เทวดาก็ไหว้ พรหมยังต้องไหว้เลย เพราะพระเพศของพระสูงกว่าพรหมเยอะ ไม่ใช่ผ้า ที่เขาย้อมสีธรรมดาธรรมดานะ มันเป็นผ้าที่ได้ประทานลงมาจากพระประธานในพระอุโบสถ ผ้าอย่างนี้นะ เวลาเราเข้าพระอุโบสถปุ๊บเรายังไม่ได้ผ้านี้หรอก เราต้องนุ่งผ้าขาว มันเหมือนกับการบ่งบอกว่าจิตใจของเราสะอาดแล้ว เราไม่ได้คนมากๆไม่ได้คนฝักใฝ่ในโลกีวิสัย เราไม่ได้คนต้องมายินดีในลาภสักการะเหมือนคนทั่วๆไปที่เขาต้องจำเป็นต้องมีกัน เราจะมามักโกรธไม่ได้ มักโลภมักหลงไม่ได้ก็ต้องซักฟอกใช่ไหม ซักฟอกให้จิตใจเราสะอาดเขาก็เลยให้ใส่ผ้าขาวอ่ะ เวลาก่อนเข้าพระอุโบสถ พอเข้าไปแล้วเขาก็ให้สมาทานศีลพอสมาทานศีลของ เณรศีลสิบ ก็เปลี่ยนผ้าเลย เปลี่ยนผ้าปุ๊บเนี่ยเณรครองผ้ากาสาวพัดอย่างเนี้ยถึงอรหันต์ได้ ความเป็นเณรนะ แค่เณรก็เป็นอรหันต์ได้ แต่พอเราต่อจากเณรแล้วบวชเป็นพระเพราะว่าอายุเราถึงอ่ะ อายุถึงท่านก็อนุญาตให้บวชพระได้เราก็เลยรักษาเพศของพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดเข้าไป ผ้านี่ก็เลยยิ่งเข้มข้นไปใหญ่เพราะว่าเณรจะตีตัวเสมอพระไม่ได้ มันต่างกันแล้วถ้าเณรนั่งเสมอพระเณรตกนรก ตกนรกนะ กินกับพระนั่งกับพระ ทำอะไรเสมอพระลงนรกหมด เณร เห็นไหม เป็นอย่างนั้นเพราะว่า ใน ในความศักดิ์สิทธิ์ของผ้ากาสาวพัสเนี่ยเป็นของที่คนธรรมดามองไม่เห็นหรอก นะใช่ไหม เออน้ำหมอมาเลย <laughs> เออ เออ เอาเลยหมอ จะคิวแล้วเอานั่งนานหมอ แต่คิวมันอยู่ในกระทะไม่ใช่นะหมอ อ๋อตะหลิวเหรอ <laughs> นั่งนานๆเอาเรื่องอยู่ แล้วเราไม่ต้องอะไรมากแล้วเนี่ย ถือไว้ ถือความศักดิ์สิทธิ์ของผ้าเอาไว้ เอาไว้ เวลาเขาใส่เขาต้องต้องทำความเคารพในผ้าพิจารณาผ้า อย่างนั้นนะ ในพระวินัยให้พิจารณาผ้านี้ผืนนี้เป็นของ เน่าเปื่อยผุพังเป็นผ้า ที่เขาอะไรเขาไม่เอาแล้ว เราก็มาห่มใส่ สมัยโบราณอย่างนั้นนะก็ได้เป็นผ้าที่เขาเราต้องไปบังสกุลไง เขาจะเอาไปทิ้งตามที่ต่างๆเนี่ย ส่วน นักบวชเขาก็ไปเก็บมาพอถือเขาทิ้งแล้วก็ไปบังสกุลมา บังสกุลเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็เย็บเย็บปะให้เป็นผืนใหญ่เข้าอย่างนี้เป็นต้น ก็ปุบปุบปะปะไปสมัยก่อนผ้าหายาก ไม่เหมือนสมัยเราตอนนี้นะ ในเวลาเขาได้ผ้ามาท่านก็พิจารณาว่าผ้าเหล่านี้คือผ้าที่เขาทิ้งแล้วมันของผุพัง เราห่มกายก็เหมือน ห่มในสิ่งที่มันเป็นของผุพังกายเราก็พังผ้าก็พัง มันไม่มีอะไรที่น่ายินดีติดใจ คนสมัยก่อนคือผ้าของหายากเขาก็พยายามอะไรหวงแหน ได้ผ้านี้เนื้อดีหน่อยก็หลงติด ติดในในเนื้อของผ้าเนี่ยเพราะว่ายากมากนะ สมัยพุทธกาลเนี่ย คนที่เขาจะเอาผ้าเนื้อดีๆมาถวายพระต้องเป็นคนที่เป็นมหาเศรษฐีเท่านั้นนะ เขาจะเอามาถวายนะ ส่วนพระที่เป็นนักบวชมันมีเยอะท่านมีเยอะพอมีเยอะปุ๊บก็ผ้าก็ไม่พอใช้ เพราะธรรมวินัยจะต้อง ทำให้พระเนี่ยมีตำหนิคือแสดงเป็นเจ้าของเสียไม่งั้นก็ โดนจิกกันแน่ ไม่รู้ของใครของใครเพราะว่ามันคล้ายๆกันนี่นะ แขวนไว้ตรงไหนก็เสร็จสิ อย่างเงี้ย ไม่ใช่พระในสำนักเดียวกับเราก็ก็ต้องคงพวกสำนักอื่น มันก็มาดึงขโมยผ้ามันไปเปลี่ยนสีห่มของมันต่อ อย่างนั้นเนี่ย จึงได้มีการครองผ้านะหมอนะ ครองคือรักษาผ้าไว้ใกล้ๆตัวนะอย่าให้ห่างตัวถ้าห่างตัวเป็นหาย <laughs> นอนในตะกอดเอาไว้เลยนะ เออ สามผืนเนี่ยนอนกอดไว้ดีผ้าครองเรานะ อย่าให้หายเพราะว่าผ้าอื่นผ้าโจลังและผ้าจรเนี่ย มันเป็นของเกินน่ะไอ้นั้นเกินหายไม่เป็นไรแต่ของเฉพาะหายเนี่ยยุ่งนะ เป็นชีเปลือยบอกให้ <laughs> ไอ้ก็ต้องรักษาไว้ให้ดี พระธรรมวินัยท่านทรงตรัสไว้อย่างนั้น แต่ถ้าเรามีอารมณ์สมาธิดีก็พิจารณาผ้าก็ต้องพิจารณาถึง เจตนาของพระองค์ที่ให้เราห่มผ้ากาสาวพัส เหมือนที่เราเปล่งวาจาเพื่อ รักษาผ้ากาสาวพัสห่มผ้าเนี่ยนะให้ถึงธงชัยความเป็นอรหันต์ อย่าง นั้นผ้าผืนเดียวมันจะเป็นอนุสติ เตือนเรานักบวช ไอ้นี่ไม่ได้เพราะว่านี่ ห่มอยู่ไอ้นั่นไม่ได้ นี่เราห่มอยู่ ไอ้นั่นจะกินแบบชาวบ้านเขาไม่ได้ไอ้นี่เราห่มอยู่ เราจะใช้แบบชาวบ้านใช้ไม่ได้นี่เราห่มอยู่ เขาเรียกสมณวิสัยเอาวิสัยสมณะมาใช้ นี่เราคุยอะไรคุยกับพระก่อน คุยกับเธอมานานแล้ว ตั้งแต่เช้ายันบ่าย หมอมีอะไรถามไหมล่ะ วันนี้ฟรีวัน สนทนาธรรมกันดีกว่า เออสนทนา นี่สีเก่งๆนะ สนทนาเป็นกรรมฐาน
ถ้า
กรรม
ถ้าถาม หลวงพ่อหลวงพี่พูดเรื่องผ้า ผ้ากาสาวพัสผมก็เลยถามเกี่ยวกับเรื่องผ้าเนี่ยฮะ เพราะว่า สมัยเมื่อพระองค์ให้ ผ้ากาสาวพัสพวกเราเนี่ย ผ้าหายากก็มาประติดประต่อเป็นผืนเล็กๆเล็กๆกัน ทีนี้ระยะหลังเนี่ย มี พวกเศรษฐีก็ถวาย ผ้าเนี่ยให้ พระแต่เป็นผืนใหญ่เลยนะพี่ฮะไม่ไม่ได้ตัด
อือฮึ
แต่ก็ต้องมาตัดเนี่ย นี่ผมอยาก ทราบว่ามีคนเคยพูดว่าที่การที่ให้ตัดเนี่ยถึงจะเป็นผืนใหญ่เนี่ย ถ้าผมทั้งผืนใหญ่ก็คงจะ ได้แต่ว่า พวกแขกจะขโมยกันเก่งก็เลยต้องมาตัดเป็นแบบที่ ประติดประต่อเนี่ยเรื่องนี้จริงไหมครับ ผมอยากทราบว่า
เกิดไม่ทัน เกิดไม่ทันหมอ เกิดทันภาพเป็นแบบนี้แล้ว แต่ว่า เดิมทีจะใหญ่จะเล็กมันไม่สำคัญของพระหรอก ที่สำคัญของพระคือว่า พระดำรงอยู่ในความมักน้อย ใช้ของที่เขาไม่ใช้แล้วหรือเขาทิ้งเขาขว้างแล้วเราก็ใช้ได้ มันเป็นการละทิฏฐิมานะไปด้วยเพราะ นักบวชบางคนเนี่ยเป็นโรคเศรษฐีก็มี เป็นพวกที่มีความรู้เยอะก็มี แม้จะมาแต่งเอาเสื้อผ้าแบบโอ้เขาทิ้งแล้วมานั่งตัดเย็บใส่กลิ่นก็เหม็นชึงจะมานั่งซักนั่งย้อมนั่งทำกันเนี่ย ถ้า จิตมันจิตของผู้นั้นไม่ได้ฝักใฝ่ในความเป็นสมณะรูปนะ ทนไม่ไหวแล้วหมอเดี๋ยวก็สึก นะเดี๋ยวก็สึกเคยใช้ผ้าดีๆเคยกินอาหารอร่อยอร่อยดีๆ เหมือนกับ ลูกชายท่านเศรษฐีอ่ะ ที่ท่านอ้อนวอนพ่อกับแม่ว่าท่านจะไปบวช แต่พ่อแม่ก็ไม่อนุญาต ถ้าเป็นฉัน ถ้าไม่อนุญาตฉันคงประท้วง อดข้าว
ก็ก็มีอะค่ะ
ติดป้าย
ในพุทธกาลก็มีอะค่ะ ที่ประท้วงไม่ไม่ไม่กินข้าว
เออแขวนป้ายประท้วง ก็ประท้วงไม่กินข้าว ทำไปทำมาพ่อแม่ก็ ก็ไม่อยากให้บวชอยู่ดีแต่ก็ไม่อยากให้ลูกตาย เออ เพื่อนก็เห็นใจก็เลยสงสารก็บอก ให้บวชเถอะครับ ทนไม่ได้หรอกครับ ผมเห็นแล้วพระที่บวชในพระศาสนาของพระองค์เนี่ยลำบาก กินก็จะไปขอเขากิน จะเดินไปที่ไหนก็ไม่มีรถไม่มีลาก็ต้องเดินไปตามพื้นดินพื้นหนามพื้นอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นเนี่ยร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาวเสื้อผ้าก็มีปกปิดกายแค่ชิ้นเดียวจะทนไหวหรือ แล้วผ้าเขาผ้าที่มาห่มนะ ก็เป็นผ้าเนื้อหยาบๆลองผ้าเนื้อดีๆให้ไปไม่นานเดี๋ยวก็ต้องซักไปซักมามันก็เก่าเสื่อม พอหมดสภาพจะเอาที่ไหนอ่ะ ก็ต้องอาศัยของที่เขาทิ้งไว้ตามกิ่งต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปบังสกุลมา นั่นจะทนอยู่กับความทรมานที่เคยสุขสบายได้ไม่นานก็เลย พ่อแม่ก็เลยว่าเห็นด้วย นะหมอนะเห็นด้วยก็เลยอนุญาตให้บวช เหตุที่ต้องมีพ่อแม่อนุญาตให้บวชก็เพราะว่า หลานของเอ่อพระราชบิดาของพระองค์เอง <laughs> อืม ก็พระเจ้า ถามว่า บวชไหม เอาไปบวชซะเลยบวชเลยเอาตายยังไม่อนุญาตเลย ก็เสียใจใช่ไหมว่ากะไว้สืบทอด ความเป็นกษัตริย์ต่อไปใช่ไหมล่ะ ก็เลยขอขอพรพระพุทธเจ้าให้ถ้าใครจะบวชนะให้พ่อแม่ก็อนุญาตซะหน่อยเถอะ นั่นหมอนะถ้าจำไม่ผิดเรื่องของเป็นแบบนี้มั้ง
ครับใช่
อ่าอย่างนี้แหละ พอพ่อแม่อนุญาตท่านปุ๊บท่านก็ไปปฏิบัติของท่านอย่างเคร่งครัดเลย ใจเนี่ยมันก็ต้องมีวิสัยจริงๆแต่สมัยเนี้ย ใจไม่มีวิสัยหรอกเพราะว่าความสะดวกสบาย มันทำให้นักบวชติดสุข ผ้าก็มีเยอะแยะหาง่าย ใช่ไหมครับ เสนาสนะที่อยู่ก็โหแสนจะสุขสบายติดแอร์ต่างหาก ใช่ไหมล่ะอยู่ตึกอยู่อะไร ดีขนาดเขามีเซ้งกันเลยอ่ะ เซ้งกุฏินะ
ยังมีเหรอครับ
ฮะ
จริงเหรอครับ
จริงหมอ วัดที่เขา มีงานที่ มีศพเข้าไปทุกวันทุกวัน
อ๋อ
ที่นั่นนะใครจะบวชนี่เขาต้องเซ้งกุฏิกันนะ เพราะว่ารายได้ ต่อเดือนนี่ พอเซ้งกุฏิแสนได้สบายๆนะ เออลงทุนแสนนึงนะอยู่สักเดือนเดียวก็คืนทุนแล้ว นอกนั้นก็กำไรแล้วหมอ วันนึงกี่งาน เดี๋ยวก็ได้นิมนต์ไปสวดกุศลธรรมากุศลากูเอามา อะไรอย่างนั้นนะเออ เรื่องนี้เรื่องจริงเคยเคยรับรู้มาในวัดที่กรุงเทพ หลายวัดอยู่ กุฏิมันมีน้อยนะ มีน้อยมันมีไม่เยอะที่มันไม่ได้กว้างนักแต่ว่ารายได้ดี รายได้มันดี ไอ้ที่ขาดจริงๆไม่ได้ขาดอะไรหรอกมันขาดที่จิตของคนหรือว่าความตั้งใจของคนที่อยากเป็นนักบวชมันมีน้อย มันมีน้อยจริงๆมันมีประเภทที่อาศัยความสุขสบายในการบวชมันมีเยอะ ยุคสมัยมันทำให้คนมันติดสุขง่ายเพราะว่า จะกินอะไรก็โทรกิ้งเดียวก็ได้มาแล้วเฮ้ยวันนี้ไม่ต้องบินนะเว้ยเดี๋ยวโทรเอา พิซซ่า <laughs> อ่า <laughs> กิ๊กเดียวก็ได้แล้ว มื้อเช้ามื้อกลางวันแถมมื้อเย็นหน่อยก็ยังได้เลย <laughs> อันนี้เราก็ไม่ได้เอามาประจานหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นความจริงเพราะยุคสมัยมันเป็นแบบนี้ มันไม่ได้ลำบากเหมือนสมัยโบราณเขาไง โบราณจะไปไหนมาไหนวัดวาอารามก็อยู่ห่างไกลทุรกันดารใช่ไหมล่ะ เสื้อผ้าอาภรณ์หมายถึงว่าถ้าไตรจีวรคนก็จะมาถวายเนี่ยต้องเป็นเศรษฐีจริงๆนะ ถึงจะมีผ้าได้มา มีอยู่ หลวงพ่อท่านเคยเล่าสมัยหลวงปู่ปานเนี่ยเวลาหลวงปู่ปานท่านจะ มีช่วงกฐินทานเนี่ย คนที่เขาศรัทธาหลวงปู่ปานส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มั่งคั่งหน่อย เป็นเศรษฐีหรือว่าเป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงหน่อยใช่ไหมล่ะ ถึงวันรับกฐินเขาก็นิมนต์หลวงปู่นั่นแหละเป็นประธานรับเสมอ หลวงปู่บอกไม่ได้ไม่ได้ผิดพระธรรมวินัย เขาต้องให้กับพระที่ผ้าเนี่ยเก่าแล้ว ถึงจะเป็นผู้รับผ้าที่เขาเอามาถวายได้ ท่านจะไปตรวจดูทุกกุฏิเลยนะ พระองค์ไหนมีผ้าเก่าบ้างไปเอาไม้หมด ไว้ลูกพระ พระในวัดขนผ้าไม้หมด แล้วดูว่าไหนเก่าสุด เก่าสุดองค์นั้นน่ะเป็นคนรับกฐิน เห็นไหมหลวงปู่ทำตามพระธรรมวินัยอย่างนั้นเออแต่ว่าพระก็ไม่ยอมว่าคนเขามาถวายนู่นอะไร เจ้าคุณเจ้าอะไรในเมืองใน ในวังก็มาถวายนี่จะทำไง เขาก็ไม่กล้ารับใช่ไหมล่ะ ก็ต้องให้หลวงปู่รับ หลวงปู่ก็ รับก็ได้แต่ท่านจะไปท่านไปซื้อจีวรมาให้พระนะ ให้พระองค์ที่เป็นพระเก่าได้พระใหม่ไปซะก่อน ท่านถึงจะเป็นรับและเท่าที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังก็ยังไม่เกินสองครั้งในในชีวิตที่หลวงพ่อเห็นหลวงปู่ ที่ท่านรับเป็นประธานผ้ากฐิน นอกนั้นก็คือพระองค์ใดที่มีผ้าเก่าจริงๆก็ให้รับผ้า กฐินผืนนั้นไป เห็นไหมล่ะ เขาถวายไม่เหมือนกับที่หลวงพ่อท่าน ให้เราถวายเนี่ยพ่อให้เราถวายคือทุกองค์ได้หมดอ่ะ คุณจะเก่าคุณไม่เก่าคุณถวายได้หมดแล้วพระเนี่ยเรียงไปตามพรรษานะ องค์นี้ได้แล้วปีหน้าองค์นั้นปีหน้าองค์นู้นก็ไล่ไปเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไล่ไปตามลำดับพรรษาไปเรื่อยๆไม่ได้มาว่าองค์ต้นจะต้องได้ตลอดตลอดไปไม่มี ของหลวงพ่อจะกระทำแบบนี้ แต่ฉันอยู่ป่านนี้ฉันคงไปนั่งรับแล้ว พรรษาแก่แล้ว <laughs> ป้าก็ไปจะยี่ห้าพรรษานี่คงต้องต้องรับอย่างเงี้ยแหละ นะ อืม นี่เรื่องของผ้าแล้วหมอมันปัจจัยจริงๆแล้วมันไม่ได้สำคัญเท่ากับคนที่บวชหรอก อะไรก็ได้ถ้าเราเราถือว่าเราอยู่ในเพศของพระแล้วนะ ยังไงก็ได้ มียังไงก็นุ่งมันไปอย่างนั้น ไม่มีก็ อะไร อะไรนะกางเกงขากล้วยอ่ะ เคยเห็นไหมเกงจีนอ่ะ เขาเรียกเกงอะไรนะ คนใต้ว่าเล ขากล้วยใช่ไหม เออภาคกลางก็เรียกเกงขากล้วย อย่างนั้นก็นุ่งได้มันไม่มีทำไง ก็นุ่งเป็นอย่างนั้น อืม อืม พระไม่ได้อยู่ที่ผ้านี่ ก็มันไม่มีจะไปเอาที่ไหนอะ ให้แก้ผ้าไง <laughs> เธอกล้านิมนต์ไหมล่ะ <laughs> ฮะ เธอกล้านิมนต์พระแก้ผ้าไหมล่ะ